สวัสดีครับ เดี๋ยว พามาชม ผ้าไหมนะครับ
Keep the small change on.
รอบๆจะมีผ้าไหม ซึ่งทอโดยกลุ่มแม่บ้าน ที่เขาเลี้ยงไหม
You have change, sister?
ซึ่งเขาไม่ได้เปิดไฟนะครับ มันจะดูมืดๆ
Yes.
Not your style. Green.
No, the $10 is enough.
What color do you get?
Green. Grey.
I needed one for my neck. No.
นี่ครับ ก็จะเป็นผ้ายอดนิยมที่เราจะเห็น ชาว กัมพูชา หรือชาวไทยใช้คล้องคอนะครับ ผู้ชายก็สามารถใช้ได้ โอเคครับ แล้วพบกัน